เป็นแม่ค้าน่ะไม่ดีนะคนมองว่าฉันต่ำนะ <laughs> ถามว่าเบื่อไหมชีวิตประจำวันเนี่ยยี่สิบปีเนี่ยอยู่แบบเนี้ยถามว่าเบื่อไม่เบื่อนะมันแล้วแต่หัวใจบุคคลน่ะ ฟีเยอะมัสมันอาชีพขายไก่สดตลาดพลาซ่าสามตื่นนอนตีหนึ่งไปขายไก่ เชือดเสร็จแล้วรับมาแล้วก็มาทำที่ตลาดมาแยกชิ้นส่วนสับให้ลูกค้าหั่นให้ลูกค้าแต่ละคนจะซื้อไม่เหมือนกันบางคนจะซื้อไก่เป็นตัวไก่สดบางคนก็จะซื้อไก่แพ็คไก่แช่เย็นค่ะตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง ขายดีไหมวันนี้ผักอ่ะ เยอะใช่ไหมขายได้เยอะใช่ไหมที่ผ่านมาขายดีมาตลอดแต่ว่าช่วงเวลาอุทกภัยอ่ะน้ำท่วมบ่อยของที่สั่งมาก็หมดเลยสี่ห้าหมื่นสองสามหมื่นก็ไปกับน้ำหมดต้องหาทุนใหม่มีแบงค์ทุกธนาคารนะคะจะมาเปิดบูธที่เทศบาลเห็นเพื่อนเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักอะไปหลายๆธนาคารแบบนี้ธนาคารอิสลามก็ลองเข้าไปคุยแล้วพนักงานแนะนำดีก็เลยใช้สินเชื่อไอแบงค์สั่งไก่มาเมื่อวันน้ำท่วมอ่ะสั่งไก่มาตอนเย็นจะขายพรุ่งนี้ไก่แพ็คลงไปประมาณ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นแปดพัน ธนาคารก็ให้เงินมาแล้วก็เอามาค้าขายหมุนเวียนในการค้าขายได้กำไรเพิ่มขึ้นกิจการก็ดีขึ้นขายได้เพิ่มขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นค่ะขอบคุณธนาคารอิสลามที่ให้โอกาสแม่ค้ารายเล็กๆได้ดำเนินชีวิตไปได้ทุกวันตั้งแต่วันแรกไม่เคยทำประวัติเสียไม่เคยมีที่ขายได้มาถึงยี่สิบปีลูกค้ามีความเชื่อใจในการที่เราให้ของลูกค้าถ้าลูกค้าคนไหนที่เอาไก่สดก็จะให้ไก่สดลูกค้าคนไหนที่จะเอาไก่แช่เย็นก็เอาไก่แช่เย็นให้ค่ะจะบอกเขาตรงๆค่ะว่าวันนี้ มีมีไก่แช่เย็นนะอ่าลูกค้าก็รับได้แบบบางครั้งไก่ขาดก็จะบอกลูกค้าขายไก่มันมีโอกาสเยอะเงินหมุนเวียนทุกวันไม่ขาดมือขายได้ทุกวันแล้วก็มันสะดวกด้วยไม่ต้องทำเองมีเจ้าไก่มาส่งถึงที่ส่งที่ร้านเก็บที่ร้านรับมาแบบพอดีลูกค้าต้องการวันไหนลูกค้าต้องการเยอะก็รับมาเยอะลูกค้าต้องการน้อยก็รับมาน้อย ขายไก่นี้ทุกวันบริษัทมันมีหลายบริษัทไม่เคยขาดขายได้ทั้งปีขายได้ทุกปีไม่เคยขาดว่าปลานั้นมันจะขาดไก่นี้เขาฆ่าสดมาทุกวันเลยฆ่าสดๆเลยให้เขาเอาที่สวยๆมาให้เลยค่ะในครอบครัวก็ไม่มีนะที่ว่าจะทุกข์ไม่มีนะเพราะเราก็ไม่ใช่เป็นคนเรื่องเยอะเราก็ไม่ใช่ไปบงการเขาทุกอย่างอะไรแบบนี้ละหมาดละหมาดเสร็จแล้วก็ไปตลาดตีห้าก็ไปละหมาดละหมาดเสร็จก็มาขายไก่ตามปกติมาพูดคุยกับลูกค้าถึงเวลากลับบ้านเก้าโมงเช้ากลับบ้านตามปกติกลับมาแล้วก็จะมาทำกับข้าวทำกับข้าวเสร็จละหมาดเก็บทุกอย่างที่เป็นคะแนนเก็บช่วงบ่ายโมงละหมาดเสร็จแล้วก็จะนอนนอนแล้วก็บ่ายสามลุกขึ้นเตรียมจะไปเรียนศาสนาค่ะประมาณชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงแล้วแต่